ท้ายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลาม ราคา ไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย เจนิดน้องอีทเฮียอาลุงคำปลาน้องจ้าพี่จอยช่วยซื้อไก่หน่อยนะอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
เป็นไงเป็นไงชอบไก่ร้องไห้กรรมการร้องไห้กันหมดเลย บอกแล้วเพลงมันเศร้า
เศร้ามากเลยเหรอ
สะเทือนใจค่ะ
นี่ไม่เอาแล้วนะเพลงเนี่ย พอแล้วนะครั้งสุดท้ายแล้วนะ
มันเศร้าใจไหนรู้ไหมอีแก้วปิ้งไก่อยู่หน้าวัดมะวึงเนี่ย
ไอ้วัดไอ้วัดมะวึง
วัดมะวึง
อยู่ที่ไหนว่าวัดมะวึงเนี่ย
อ้าวน้องอุ้มนะครับทำไปได้ทั้งหมดสี่สิบแปดวินาที
โอเค
ถือว่านานนะเมื่อคิดของวันนี้
ผมว่า
กล้องกล้องมาจับหน่อยเร็วน้ำน้ำน้ำตาไหล
ผมว่าน้องกวางนี่นะ
เฮ้ยพอแล้ว
ไม่เขาอยากโชว์เขาอายุมากน้ำตาเขาแห้งอะ จะมีน้ำตาไหลออกมาปราบปลื้ม
น้ำตาไหลเรียกกล้องมาถ่ายอะไรเนี่ย
มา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 ขึ้นไปขึ้นไปไปไหนเลยนี่นี่
ตลกนะตลก ตลกแล้ว
วับ
โอเค แล้วไม่ต้องเล่นแล้วนะร้องร้องไห้ไม่ต้องแล้วนะ พร้อมแล้วดนตรีไป
อี แก้วปิ้งไก่ ท้ายวัด มะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่ง ในสยาม ผู้คนล้นหลาม ราคา ไม่ แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย เจนนี่น้องอีเทียอาลุงขับปลาล่าน้องจ่าพี่จอยช่วยซื้อไก่หน่อยนะต้นนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ อี แก้ว
เวียนหัว
ค่อยๆลุกค่อยๆลุก
เวียนหัวค่อยลุกลุกเลยเดี๋ยวอ้วกแตก
อ้าวอ่า โอเคมา โอเคไหมคะ
ไหวเปล่าเนี่ย อืมชอบไหว
ไหวค่ะ ไหว
ไหว ไหวไหมไหวค่ะ
สำเนียงเมืองกาญสำเนียงเมืองกาญสำเนียงเมืองกาญไหวไหม
เมื่อ นี่เสียงเมื่อการเหรอเสียงเมื่อการไหวค่ะโอเคทำไปเท่าไหร่
อ้าว ทำไปเท่าไหร่ครับ
โอ้ห้าสิบเก้าวินาทีครับ
ห้าสิบเก้าวิครับ
จบการแข่งขันช่วงแรก ทีมกาญจนบุรีขึ้นนำ ยี่สิบต่อ สิบ คะแนน เป็นหน้าที่ของสองสาวเสียงดี น้องมิ้นและน้องบุ๋มครับ
บุ๋มเด็กเนตรเจอมิ้นเด็กน้อยอ่า
เอาไม่ว่ามิ้นเด็กแดงดีกว่า
เอามิ้นเด็กแดงเลยเหรออ่ะได้ขอดนตรีฟังน้ำเสียงดูก่อนว่าคู่นี้เป็นอย่างไรดนตรีมาครับ
หากไม่รักจะห่วงไหม จะห่วงทำไมบอกฉันสิ ที่ต้องระแวงอยู่ทุกนาทีอย่าคิดว่ามันไม่เหนื่อยใจผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีเหตุผล แต่ก็ทำเพื่อใครสักคนเข้าใจ ความรักอยู่เหนือคำว่าใดๆทั้งที่เป็นแค่เรื่องง่ายๆแต่ผู้ชายไม่เคยรู้เลย ฉันว่าเธอแค่เรื่องง่ายๆแต่ทำไมทำไมรู้เลย
โอ้โห
โอ้
สูสีกันทีเดียวนะครับสิบคะแนนอาจจะไม่มีผลหรืออาจจะมีผลมากก็ได้
ยเสียงดีนะ อืม
ช่วงหน้ากลับมาดูครับคุณบุ๋มจะได้ร้องก่อนกาญจนบุรีครับสักครู่เดียวครับ
หลังบ้านฉันมีที่ดิน อยู่บ้างห้าตารางวา
เป็นคนเสียงใส
ฉันขอ
คมชัด
แม่มาทำเป็น
ชัดเจนกังวาน
ฮะ
มันกระแทกเข้ามาถึงอารมณ์และยิ่งคุณบุ๋มเนี่ยเป็นคนตาโตแล้วเขาจิกตามาก
อ่า อ่า
ดิฉันมีที่ห้าตารางวา
เขาไม่สามีเขาฟังอยู่
เขามองสามีเขาไง
เขามองสามีเขาวันหลังบ้านเนี่ยกูขุดหลุมรอมึงแล้วนะ
อ๋ออ๋ออ๋อคุณบก
ในรอบนี้จะเป็นการเจอกันของคนสุดท้าย
ประชันเสียงดีแล้วใช่
ตอนนี้เป็นทีมของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ครับเพราะคะแนนนำอยู่นะ
จะไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านบ้านกลางทองอำเภอท่าม่วงครับผู้ใหญ่บรรจงปลาทองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้าแสนเราทำอะไรครับผู้ใหญ่
จะนำเงินไปสร้างศาลาการเอ่อ
โอ้ศาลากลางเลยเหรอ
ไม่ครับศาลาแบบกลางหมู่บ้านนะครับ
ออกศาลา
ศาลากลางหมู่บ้านไม่ใช่ศาลากลางจังหวัด คือเป็นศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้านไว้ทำกิจกรรมใครมีกิจกรรมก็มาตรงนี้
ของเราเอง
ใช่ครับ
อ่าเอาใจช่วยให้ได้นะครับ
อะไรอย่างงี้นะฮะ ห้าแสนโอเค
ก็อยู่ที่น้องบุ๋มคนสุดท้ายน้องบุ๋มเชิญครับ
ใช่เอาเชิญครับ
นี่ คุณบุ๋มนะฮะ
ครับ
ส่งโดยคุณเนตร
บุ๋มครับไปเจอสามีที่ไหนอ่ะ
เป็น อ่า
ไปร้องเพลงแล้วเขาเล่นดนตรีค่ะ
อ๋อแล้วก็จีบเรา
ค่ะ
ว่างั้นเถอะ
ลูกกี่คนแล้วครับ
สามคน
ไหนคนไหน
เฮ้ยทำไมลูกขาวอ่ะทำไมอ่ะ
เออทำไมลูกขาวคนไหนของคุณ
เสื้อลายสก๊อตค่ะ
อ๋อลูกชายอ๋อลูกชาย
อ๋อเสื้อลายหน้าตางงๆอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวแม่ร้องนะ
ลูกลูก
แม่เลือกเพลงอะไรมาครับ
สุสานคนช้ำค่ะ
สุสานคนช้ำ
ของคัทยามารศรีนะเพลงนี้นะ
ค่ะ
อ่าโอเคพร้อมนะครับ
พร้อมนะครับคุณบุ๋มสุสานคนช้ำจากบุ๋มกาญจนบุร
พร้อมค่ะ
เชิญครีับ
หลังบ้านฉันมีที่ดิน อยู่บ้าง ห้าตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน ถูกพิษไฟรักลิ้นชายลวงไม่ลุกกลางสวงจะแลกรักอยากมีสุสานความระกำ ล้อมรั้วทำซุ้มประตู ติดป้ายให้คนล่ำลือ สถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณหยุดทรมานทรกรรมอยู่อย่างคนช้ำตาย ดีกว่า ขุดหลุม ไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอยึดเป็นที่พึ่ง สุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะ อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม
ขอบคุณครับ
โอเคจ้าโอเคจ้า
อ่า
เน่คุณบุ๋มก็ร้องไปนะคุณเน่เขามองแบบเศร้าอ่ะ
เพลงมันซึ้งใช่ไหมเนต
ซึ้งขุดหลุม
กลับบ้านเป็นไง
ขุดหลุมเลยอ่ะ กลับบ้านเตรียมขุดหลุมเตรียมฝังเมียเลยอ่ะ
เอาล่ะกรรมการครับเอา
เอาพี่ชมกันก็ได้พี่ชมกันก็ได้
เอาพี่ชมมาเลย
ชมก่อนเลยนะกันครับ
อ่า
ครับ
เป็นคนเสียงใสคมชัดเจนกังวาน
ฮะ ฮะ
อันนี้คือข้อดีนะครับ
ครับ
ส่วนข้อที่ฟังดูแล้วอยากจะให้ปรับปรุงคือร้องแล้วยืดจังหวะ
อ
เยอะไปหืน่อย
ม
อีกอันหนึ่งก็คือว่าร้องด้วยเสียงเสียงเดียวควรจะมีการเปลี่ยนบ้างนะครับ
อืม
หมายความว่าบางครั้งเนี่ย หลบมันลงเข้ามาทุ้มเพื่อให้ฟังดูเศร้าฟังดูอบอุ่น
อืม
หรือว่าบีบคั้นมันให้มีความหลากหลายของอารมณ์มากขึ้น
ครับ
จะทำให้ฟังเพลงที่ คุณบุ๋ม
ฮะ
จุฑามาศร้องเนี่ย
ครับใช่ไม่ใช่ฮะ
นั่นภรรยาคุณฮะอันนี้ไม่ใช่นี่ภรรยาเขา
เอาไม่ใช่จุฑามาศนะ
เอาเหรอฮะ
นะฮะ
แอบ tie-in ภรรยาตัวเองนะคะ
อ่า เออ
จะยิ่งเพราะมากขึ้นจากที่เพราะอยู่แล้วนะครับ
อืมนะ
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่าโอเค
นี่คือเพิ่มเติมให้
โอเคเพิ่มเติม เอาเฮียว่าไงครับเฮียครับ
จริงๆแล้วว่าจะบอกให้ฟังนะ
เป็นยังไงอะ
วิธีที่คุณบุ๋มร้องเนี่ยฟังแล้วมันชัดมากมันกระแทกเข้ามาถึงอารมณ์ทำให้เรารู้สึกอารมณ์ร่วมไปกับคุณบุ๋มและยิ่งคุณบุ๋มเนี่ยเป็นคนตาโตแล้วเขาจิกตามาก
อืม อ่า อ่า
ดิฉันมีที่ห้าตารางวา ขอแม่มาฝังตัวเองนี่แบบ
เขา เขาร้องให้สามีเขาฟังอยู่
เขามองสามีเขาไง
เขามองสามีเขาว่าหลังบ้านเนี่ยหลังบ้านเนี่ยขุดหลุมรอแล้วนะ
อ๋ออ๋ออ๋อบอกถึง
อยากจะบอกหัวเขาอย่างนี้
เออก็เลยแบบชอบนะฮะการส่งสายตาตอนที่ส่งสายตาไปให้สามีนี่มันถึงเราด้วย
อ่า
อ่า
นะฮะเอ
อ๋อ
อนะชอบมากเหมือนเขาบอกว่าอังโบเตี่ยเซียวหูจอเซงลี่
อ่า อะไร จริง
นั่นก็คือว่าหัวหาบเมียคอนชอบมาก
แปลว่า อ่า
พี่เนตรเขาแบบว่าเขาแบบมองเมียเขาเนี่ยเขามองด้วยความภูมิใจในเมียเขามากอุ้ยเมียกูร้องเพราะเมียเสียงดีเงี้ยเออเออเราเราแอบมองเขาไงเออแต่ชอบอ่ะชอบตรงนี้มากเลยแต่วัน
อ่าอ่า
อืม
นี้แทบจะไม่มีคำติเลยนะถ้าเกิดจะติก็คงจะเห็นด้วยกับพี่ชมอะค่ะคือเวลาคุณบุ๋มเขาร้องเพลงมันดูสบายไปเนาะคือพลังเขาเยอะไงเขาก็เลยไม่ต้องจะไปบีบคั้นอะไรเงี้ยต่อให้สูงยังไงก็แบบหน้าก็สบายอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นตอนเนี้ย
อ่า
สู้ซ่าเราก็ต้องอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่สู้ซ่า แต่แบบก็ยังแบบสบายสบายอะไรอย่างเงี้ย คือ
อ๋อ
มันก็เลยไม่มีไม่
แต่เพลงมันไม่ได้
ต้องบีบคั้นอีกหน่อย
มูดไม่มีมูดไม่มี
มันต้องบีบคั้นมันต้องมีอารมณ์ไงทีนี้
ไม่หรอกหรือหรือเขามองสามีเขาอยู่เขาเลยไม่มีอารมณ์ นะอ่าพี่พี่แอดครับพี่แอด
ประกบคู่มวยปุ๊บเนี่ย น้องบุ๋มคุณบุ๋มจะเป็นรองนิดหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าพอร้องเพลงไปแล้วเนี่ยโอ้โหเหนือความคาดหมายอ่ะ
โอ้นี่กดดันน้องมิ้นเนี่ยนะนี่กดดันน้องมิ้นนะ
แล้วแต่เพราะน้องมิ้นกองเชียร์เยอะด้านหลังกองเชียร์เยอะถือว่ารูปมวยเป็นรองแต่ว่าออกอาวุธได้คมคมกริบ
ราคาเปลี่ยนไหมพี่ราคาเปลี่ยนไหม
มีโอกาสพลิกได้
ไม่เดี๋ยวนี้นี่นี่เขาเพิ่งออกครั้งเดียวนะเหมือนดูไหว้ครูเฉยๆนะเดี๋ยวน้องมิ้นมา
ยังไม่ได้ออกอาวุธยังไม่ได้ออกอาวุธใช่ไหม
เออยังไม่ได้ออกอาวุธเลยนะเจอน้องมิ้นถีบเข้าไประวังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาให้มาร้องเพลง
เอาออกอาวุธไงออกอาวุธไงเวลามวยไงยันไง
มาฟังคนที่น่าจะมีสาระ
พี่หอมพี่หอมพี่หอมเชิญพี่หอม
ก็อะไรที่ดิฉันคอมเมนต์ไปคุณเอากลับไปปรับปรุงใช้ได้นะคะ
เออปรับปรุงตัวก่อนดีกว่า
คุณผมเป็นคนที่แบบเสียงก้องกังวานมากแต่เห็นด้วยกับพี่ๆหลายคนที่แบบว่าจริงๆเพลงนี้มันเหมือนแบบกระแทกแดกดันอะเราสามารถมองหน้าผัวแล้วก็แบบกระแทกแดกดันเรื่องสุสานอะไรอย่างเงี้ยแล้วคู่นี้เขาน่ารักค่ะเวลาสามีเขาออกมาร้องปุ๊บเขามองหน้าภรรยาแล้วก็ให้เธอได้กับเขา อ่าพอถึงตาภรรยาก็ขุดหลุมรอมึงไว้แล้ว
ตกลงเขารักกันดีหรือเปล่าครับ
เพลง
เขาสื่อกันด้วยเพลงตลอด
เป็นเพลงที่ยกระดับครอบครัวได้ดี
ใช่ใช่เหมือนรักกันน่ะเพลงรักกันน่ะเพลงรักกันมาก
แต่ว่าเป็นคนเสียงดีมากปรับอีกนิดหน่อยเรื่องของแบบอารมณ์เพลงให้มันมีความหลากหลายเท่านั้นเองเป็นกำลังใจให้คุณบุ๋มค่ะ
นะโอเคโอเค แต่ได้คะแนนยังเท่าไหร่เรายังไม่ทราบนะแต่ว่าตอนนี้คะแนนนำอยู่
สิบคะแนน
เดี๋ยวในช่วงหน้าจะเป็นรอบของน้องมิ้นบ้างนะครับ
คนสุดท้ายของชัยนาท
ที่แอดบอกไว้แล้วว่าโดยรูปมวยเนี่ยถ้ายืนเทียบกันดูเหมือนได้เปรียบแต่ทางด้านนี้ทางนี้ออกอาวุธมาก็ค่อนข้างหนักนะทางด้านนู้นจะดูดีแต่รูปมวยหรือเปล่า เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับช่วงหน้าครับ
มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา
สู้กันถึงดีกาอาจจะถ้าเป็นฟุตบอลก็ยิงลูกจุดโทษตัดสินเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวต้องดู
พี่ขอวิจารณ์เรื่องแฟชั่นบนหัวน้อง
ทำไมครับ
พี่ว่ามันดูใหญ่เกินไปแล้วมันเทอะทะ
แล้วเสียงที่น้องทำในวันนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าเต็มร้อยนะพี่ให้ขาดไปแค่จุดหนึ่ง
โอ้
จุดหนึ่งเพราะว่าทำผมทรงเดียวกับต้นหอมพี่ก็เลย
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วในช่วงยามาพาไปดู โอ้โหคุณบ๊วยเป็นอะไรครับได้ได้ยังไงนี่เสียงดนตรีเครื่องดนตรีก็ไม่มีสักชิ้นเลยคุณบ๊วย
เต้นไปก่อนดนตรีตามมาทีหลัง
โอ้โห
Beatbox ก็คือการทำเสียงดนตรีโดยใช้ปากครับผม
พื้นฐานก็จะคือเสียงกลองอะครับ
ครับ
ครับก็จะมีพวกเสียงกระเดื่อง เสียง hi-hat แล้วก็เสียง snare ครับ
beatbox มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ต้นกำเนิดที่แน่ชัดจริงๆมาจากประเทศอเมริกันพวกคนผิวดำอะครับ
ครับ
เขาจะเป็นแถบประเทศที่ค่อนข้างที่จะยากจนเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีเงินไปซื้อเครื่องดนตรีใช่ครับเขาเลยการ make เสียงทำการ make เสียงขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วก็แพร่หลายมาในทั่วยุโรปแล้วก็เข้ามาในแถบเอเชีย
ความสนุกของ beatbox คืออะไรครับ
คือทำให้เราเพลิดเพลินครับได้ได้ทุกที่ทุกเวลา
มารวมตัวกันเมื่อไหร่ก็เป็นวงหนึ่งเลยล่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อยากจะให้โชว์ฝีมือเหลือเกิน คุณผู้ชมทางบ้านท่านใดที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามายังรายการเลยครับตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับเรื่องไหนได้ออกอากาศนะครับรับเงินรางวัลจากยามาฮ่าไป
สามพัน บาทติดตามนะครับสัปดาห์หน้ากิฟและบวยในช่วงยามาฮ่าพาไปดู
มาถึงคนสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับน้องมิ้นจากจังหวัดชัยนาท
ใช่แล้วครับ
คุยกับคุณพิสารพันวงราชสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้อันนี้สมาชิกสภา ห้าแสนทำอะไรครับพี่
ได้ตั้งใจไว้ว่าจะเอาไปซื้อเครื่องออกกำลังกายให้กับหมู่บ้านและชุมชนที่ยังขาดแคลนอยู่นะครับ
มีศาลายัง
อ๋อศาลามีแล้วครับ
มีแล้วอ่า
ไม่มีไปใช้ของทางนี้
ไม่มีไปใช้ของทางนี้
ไม่เวลาเพิ่งผมได้เครื่องนี้ไปผมจะไปยืมศาลาแกด้วยฮะ ของจังหวัดกาญจนบุรีฮะ
เราสามัคคีกันสามัคคีกัน นะโอเคขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอยู่ที่คนสุดท้ายแหละน้องมิ้นนะครับ
น้องมิ้นเชิญน้องมิ้นชัยนาท น้องมิ้นเป็นนางเอกลิเกเหรอคะ
เล่นลิเกเหรอ
ที่บ้านเป็นเป็น คณะอะไร
พี่กุ้งสุทธิราชวงศ์เทวัน
นี่
นี่เราเป็นอะไรกับกุ้ง
เป็นหลานค่ะเป็น
เป็นหลาน
ลูกพี่ลูกน้อง
เราพาใครมา
คุณแม่
แม่ไหนแม่ไหนแม่
ไหนแม่
นี่แม่แล้วนั่นน่ะพี่
ค่ะ
นางเอกลิเกหมดเลยป่ะ
ค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้พี่เขาร้องโอเคไหมพี่บุ๋ม
เพราะมาก
เพราะมากเลยนะเอางั้นเรากลับไปเลยไหมหรือว่าอะไรไง
ใจเย็น
สู้นะวันนี้เลือกเพลงอะไรมาสู้กับพี่เขาคะ
ฝนซาฟ้าใสค่ะ
ของใคร
พุ่มพวงดวงจันทร์
พุ่มพวงดวงจันทร์
ก่อนร้องนะหนูร้องลิเกคิดคิดร้องเกี่ยวกับเรื่องเรานะเรื่องรายการเรานะแล้วพี่แดงลำ เอาได้ด้วยพี่แดงได้ไหม ได้นะฮะ
สิบนิ้วพนม
นี่นี่ดูลีลาท่านประธาน
ก้มกรา บ ขอต้อนรับทุกท่าน
นี่เล่นเป็นเจ้าเมืองเลยนะเนี่ย
เรียนเชิญคณะกรรมการ
เออ
ปฏิสันถานถามไทย
จ้า
หนูณัฐนันท์ ผิวอ่อน
อ่าฮะ
ขอร้องเป็นกลอนลิเก เมืองสรรบุรีนี้มีเสน่ห์ไม่เคยหันเห เหือดหาย
อ่า เอาล่ะ คราวนี้จะเป็นของจริงเมื่อกี้ไม่ใช่นะฮะยังไม่ต้องให้คะแนนนะฮะอ่ะ
โอเคพบเลยแล้วกันฝนซาฟ้าใสนะน้องมิ้นจากชัยนาทครับเชิญ
เชิญครับ
มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเราใจ สะอื้น คิดยิ่งคมคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตา ขี้ริ้วขี้เร ไม่เรียมเร โสภา อยากมีผิวขาวเหมือนงาฉะไหนเกิดมาเป็นคนผิว ดำมองดอกลั่นทมหัวใจยิ่งตรม มิไหวเว้น วาง หันมองหน้าต่างมืดมนเพราะฝนพรำฟ้ายามร้องไห้ คร่ำครวญคล้ายระกำอ้อใครน้อใครช่างทำให้ฟ้าระกำช้ำจนร้องไห้ ฝนตกลงมาน้ำบาทั่วไป ไหลจึงบึงนอง กบเขียดก็ร้อง ดังระงมไพร ฝนซาฟ้า ซา กระจ่างสดใส ฉันคงจะได้ชื่นใจเหมือนกัน
มองลอดชายคาน้ำฝนหยดมาแสนเศร้ากำโศก เหมือนน้ำตาหยด ราดรถอยู่ ทุกวัน น้อยใจคนที่ บ่ายเบนนี้สำคัญ ก่อนเคยสัญญารักกันเดี๋ยวนี้สัมพันธ์ นั้นไกล ลิบเลี้ยว
อ่าโอเค
ขอบคุณครับ
ถือว่าร้องได้ดีนะจ๊ะน้องจ๋าพี่ต้นหอมก่อนมา
ครับกรรมการครับ
พี่ขอวิจารณ์เรื่องแฟชั่นบนหัวน้องก่อน
<laughs> ทำไมครับ
ทำไมครับ
พี่ว่ามันดูใหญ่เกินไปแล้วมันเทอะทะ
เออช่วยดูหัวตัวเองด้วยครับ
แล้วนี่นั่งนานแล้วนพพรเหี่ยวแล้วนะ
ให้น้ำ
เออ
คุณตั๊กข้างหลังใช้ฟ็อกซี่ก็ได้นะครับ
ค่อยยังชั่ว พี่ว่าหนูจะมีอนาคตได้อีกไกลเพราะว่าหนูเป็นคนที่หน้าตาดีมาก
อืม
สวยเลยแหละแล้วก็เสียงดีมากแต่นี้พี่แนะนำนิดนึงเพลงหนูเป็นเพลงที่เศร้ามากเศร้ากว่าอีแก้วปิ้งไก่อีก
นางเอกทั้งบ้าน
พี่อยากเห็นแบบความทุรนทุรายคือถ้าดิ้นบนเวทีได้พลาดพลาดพลาดเลยหนูต้องทำเลยเชื่อพี่คือถ้าไปประกวดเวทีไหนเอาคำแนะนำของพี่ไปหนูจะชนะเลิศ
เออ โอเค
หวังว่าคงจะได้อะไรจากสิ่งที่พี่แนะนำ
คือขอ ขอเศร้ากว่านี้อีกหน่อยว่ากันเถอะ
แต่ว่า
ใช
ขอเศร้า
่
อ่า
เอามาพี่แอดพี่แอดเชิญครับ
พี่แอดครับ
ทำได้สมราคาที่หลายคนหวังเอาไว้เพราะว่าได้เปรียบในเรื่อง
อืม
รูปร่างหน้าตาอยู่แล้วแต่ว่าเสียงจากลิเกมาเป็นนักร้องลูกทุ่งเนี่ยมัน
ครับ
มันต้อง
มันยังติดอยู่ไหมพี่
ครับมันยังติดติดอยู่ใช่ไหม
มันยังติดอยู่นะอืม
หมายว่าสำเนียงลิเกเหรอฮะ
ไม่เหมือนไม่ ครับแต่รวมๆแล้วน้องมิ้นทำได้ดีนะครับสู้กันถึงดีกา
อ่า
อาจจะถ้าเป็นฟุตบอลก็ยิงลูกจุดโทษตัดสินเลย
ยิงจุดโทษเลยนะอ่า
อ่าโอเคเดี๋ยวต้องดูกันละนะโอเคครับ
ครับ
อ้าวคุณตั๊ก
พี่ตั๊กเชิญครับพี่ตั๊ก
ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกเขาเนี่ยก็ชวนมองอยู่แล้วนะคะเวลา
อะไรฮะ
อะไร
อะไรฮะอะไรฮะ
อะไร
กลัวมันเอาคืน <laughs> ระแวง
อะไรฮะ
คือจะบอกมิ้นว่า จะให้มิ้นร้องยังไงดีให้คนมองแบบมองข้ามรูปลักษณ์ภายนอกเขาอะคือมองน้องเนี่ยจนเพลินที่จะฟังเสียงเลยด้วยความที่น้องเขาน่ารักน่ามองมากๆเลยแต่ทีนี้เนี่ยนะคะเออคือได้เปรียบหนึ่งแล้วอ่าได้เปรียบหนึ่งแล้วรูปลักษณ์ภายนอกเสียงถามว่าเสียงดีไหมเสียงดีมากๆเลย
สวย
มาก
เนื่องด้วยเขาแบบว่าอะไรนะคุณกุ้งอ่าได้ได้สายเลือดนะคะคุณกุ้งสุธิราชนี่ก็เป็นน้าแล้วก็คุณหมีขาวใช่ไหมคะ
อะไรฮะกุ้งสุธิราช
จิ้งหรีดขาว
อ่า คุณจิ้งหรีดขาวก็เป็นญาติแล้วก็อาจจะได้สายเลือดตรงนี้มาในการร้องเพลงนะแต่ว่าสิ่งที่พี่ตั๊กอยากจะแนะนำก็คือว่าการแบ่งวรรคหายใจ
ครับ
สมมติหนูจะร้องท่อนเนี่ยหนูจะแบ่งวรรคหายใจยังไงเพราะเมื่อกี้ฟังดูมันมีแบบคล้ายๆแบบมันเหมือนจะหมดลม
หมดลมอ่ะหมดลม
มันจะมีหมดลมเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าสุดยอดค่ะวันนี้เก่งมากค่ะ
หมดลมหมดลม นะอ่าโอเคครับโอเคครับ
อาไก่
คือหลายๆครั้งนะครับที่มาในรายการนี้เนี่ยนะ
ทำไมฮะ
หลายๆเพลงคือได้ฟังที่นี่เป็นที่แรก
อืม
เพลงนี้ก็เหมือนกันนะครับน้องมิ้นร้องเนี่ย
ครับ
ทำให้พี่เนี่ยได้รู้สึกว่าอ๋อเพลงนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เองเนื้อหามันเป็นอย่างนี้นี่เองซึ่งหลายคนยากนะครับที่ฟังครั้งแรกแล้วจะเข้าใจเนื้อหาและอินกับเนื้อหาแต่น้องมิ้นทำให้พี่เป็นแบบนั้นในวันนี้นะครับ
อืม ครับ อ่าโอเค
แล้วสิ่งที่พี่ตั๊กบอกเนี่ยเห็นด้วยเลยคือแค่ดูหน้าน้องมิ้นเนี่ยก็มีความสุขแล้วแล้วเสียงที่น้องทำในวันนี้เนี่ยนะฮะถ้าเต็มร้อยนะพี่ให้ขาดไปแค่จุดหนึ่ง
โอ
จุดหนึ่งเพราะว่าทำผมทรงเดียวกับต้นหอมพี่ก็เลย
้
โดยรวมแล้ววันนี้ เอาไปเลยว่าเสียงหัวฮี่หรือเหงียงเงี้ยเอาหมวยอ่ะ
อะไร
อะไรเอี้ยเอี้ยอะไรเอี้ยเอี้ย
อะไรคืออะไร
ว่าเสียงหัวฮี่แบบมีความสุขมากเพราะว่าน้องเก่งแล้วก็
อ่า
สวย
สวยด้วย
อาพี่ภู
จากที่พี่ๆคอมเมนต์มาสรุปรวมให้ฟังอย่างนี้นะครับ
เออ
น้องมิ้นรูปลักษณ์หน้าตาดีนะครับแล้วก็ เสียงก็มีความหวานแต่ว่ายังมีการบีบของเสียงลักษณะแบบลิเกอยู่เล็กน้อย
อืม อืม
นะครับยังตัดไม่ออกอารมณ์เพลงของเสียงของการร้องถือว่าใช้ได้แล้วก็การร้องเนี่ยพอเรามีความคิดว่าเรากำลังจะประกวดหรือเรากำลังจะต้อง
โชว์
present โพสท่าแสดงอะไรออกสมองเลยคิด
ครับ อืม
มันไม่ได้มาจากใจมาจากความรู้สึกก็เลยมองเป็นการแสดง
อืม
ไปนิดนึงนะครับแต่ว่าทุกอย่างที่บอกเนี่ยเป็นเป็นเล็กๆน้อยๆอ่าโดยภาพรวมเนี่ยคือดีนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณครับกรรมการครบห้าท่านไปแล้ว
ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่า
ก็มี
ดีทั้งคู่แต่มีจุดบกพร่องทั้งคู่ให้แก้ไขนิดนึง
ดีทั้งคู่ ก็เล็กน้อยทั้งคู่ด้วยนะแต่เดี๋ยวต้องดูผลนะฮะอ่ะเดี๋ยวกลับมา
อ่า เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูว่าท่านผู้ชมคิดตรงกับกรรมการหรือเปล่านะครับสักครู่มารู้ผลครับกาญจนบุรีหรือชัยนาทครับ
ครับ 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 เอาละครับกลับมาช่วงสุดท้ายของกิ๋กดู๋สงครามเพลงนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะรู้กันแล้วนะครับว่ากาญจนบุรีนะฮะจากท่าม่วง
ครับ ครับ
หรือว่าสันบุรีนะใครจะเข้า
จากชัยนาทอ้าวมาดูคะแนนของฝั่งผมก่อนนะครับเพราะว่าร้องก่อนเมื่อสักครู่นี้นะครับกรรมการพร้อมนะครับคะแนนของคุณบุ๋มจากกาญจนบุรีคือ
ครับ
ต้องการคะแนนที่ สูงมากๆไว้ก่อนนะครับควรจะเกินเก้าร้อยขึ้นไป
สูงหน่อยต้องสูงหน่อย
เก้าร้อยสิบห้าคะแนนครับตอนนี้
โอ้ เก้าร้อยสิบห้าคะแนนก็ถือว่าไม่มากเท่าไหร่นะ
ถือว่าสูงแต่ไม่มาก
ต้องบอกว่า ที่บอกว่าไม่มากตรงนี้เพราะว่าคะแนนที่น้องมิ้นนะครับจะต้องทำให้ได้คือแค่ประมาณเก้าร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าอ่า
คิดว่าตัวเองจะถึงไหม
ต้องแล้วแต่กรรมการ
แล้วแต่กรรมการนะครับอ่าเรามาดูคะแนนของน้องมิ้นนะฮะคะแนนของน้องมิ้นคือ คะแนนที่น้องมิ้นต้องการย้ำอีกครั้งนะครับเก้าร้อยยี่สิบห้าขึ้นไปนะครับเก้าสองห้าเธอทำได้หรือไม่นะฮะ
เก้าร้อยยี่สิบห้าจะถึงหรือไม่ จะถึงหรือไม่ โอ้โหเห็นแล้ว
เก้าร้อยสี่สิบห้าคะแนนนะครับโอ้โห
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้าเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ได้ผู้ชนะแล้ว
ครับ
นะครับผู้ชนะสำหรับวันนี้เข้ารอบผ่านต่อไปนะครับอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทครับ
ก็จะได้รับเงินรางวัลจำนวน สองหมื่นบาทนะครัับ
สองหมื่นบาทคร บ และสำหรับท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับวันนี้ก็พลาดไปนะฮะรับไป
สำหรับ ครับ
หนึ่งหมื่น บาทครับ
สำหรับที่สุดแล้วนะครับ ขอขอบคุณทั้งกองเชียร์นะครับทั้งผู้เข้าแข่งขันของทั้งสองจังหวัดนะครับขอบคุณมากมากครับกาญจนบุรีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชัยนาทครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับและต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทั้งห้าท่านของเราในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณคร
คณะกรรมัการครับ
บ
สัปดาห์หน้าจะเป็นการเจอกันระหว่างนครนายกเจอกับสมุทรสาครนะครับ
จังหวัดใกล้ๆกันนี่เองนะติดตามชมกันได้
ครับใครจะเป็นอย่างไรต้องติดตามครับ
สัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นอะไรกับพี่เสรีเนี่ยถามจริง
อ๋อผมเป็นน้องชายคนที่สิบสาม
นี่น้องแท้ๆเสรีรุ่งสว่างมาเป็นเงาเสียงใคร
เสรี
ถ้าโดนแกล้งซะแล้วไง
เออ
กูบอกมึงแล้ว
ว่าไม่เหมือน
ว่ามึงอ่ะก็ไม่ได้ครึ่งกูหรอกคิดว่าเสียงมึงจะเหมือนกูมาโช กูที่สี่มึงที่สิบสาม
ขอบคุณ กองเชียร์ทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในวันนี้นะครับอยากให้ช่องเจ็ดสีนะครับมีเกมดีๆแบบนี้ไปอีกนานๆนะครับขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับโอกาสต่อไปรอบต่อไปขอเป็นกำลังใจให้กับทีมอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทด้วยครับ